สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Where We Go จะพาท่านมาเที่ยววัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุแช่แห้ง ปูชนียสถานสำคัญคู่เมืองน่านค่ะ เอ่อ ตั้งอยู่ที่ในเมืองน่านนะคะ บนเนินฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน หลังจากที่ย้ายมาจากเมืองปัว วัดพระธาตุแช่แห้ง สร้างในสมัยพญาการเมือง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระมหาชินธาตุเจ้าเจ็ดพระองค์นะคะ พระพิมพ์เงิน พระพิมพ์ทอง ที่ได้รับพระราชทานจากพระมหาธรรมราชาลิไทย เมื่อครั้งที่พญาการเมืองเสด็จไปช่วยสร้างวัดหลวงอภัย ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดป่ามะม่วงที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดได้แก่พระบรมธาตุแช่แห้ง เป็นพระธาตุนักษัตริย์ของคนเกิดปีเถาะ องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงระฆัง รูปแบบของพระธาตุแช่แห้งสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนค่ะ ค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็มีองค์พระธาตุขนาดใหญ่สีทองนะคะ แล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ด้านหน้านะคะ เมื่อเข้าไปแล้วเราก็จะได้ไหว้พระบรมธาตุแล้วก็พระธาตุแช่แห้งของเรานะคะ เดินออกมาด้านนอกค่ะ ก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นการแขวนกระดิ่งนะคะ ให้พวกเราได้เขียนชื่อ แล้วก็แขวนกระดิ่งไว้เขย่าให้มีเสียงดังนะคะ จากนั้นพอเดินไปอีกนิดนึงค่ะ เราก็จะเห็นเป็นซุ้มสีสวยๆเนี่ยค่ะ ที่ทำมาจากกระดาษอะค่ะ เรียกอะไรไม่ทราบเหมือนกันจากของภาคเหนือนะคะ งดงามมากเลยค่ะ มีอยู่รอบๆเลยค่ะ ส่วนที่ตรงด้านหน้าของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นศาลาของหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่มีอยู่ทั่วไปตามภาคเหนือค่ะ เราก็ได้เข้าไปสักการะแล้วก็ขอพรไว้ค่ะค่ะ แล้วที่เห็นนี้นะคะจะเป็นโบสถ์เอ่อของมหาอุดนะคะ ซึ่งโบสถ์นี้นะคะจะมีป้ายกำกับไว้ชัดเจนนะคะ ว่าห้ามสุภาพสตรีเข้านะคะ ซึ่งโบสถ์นี้ก็จะให้ได้เฉพาะ อ่า สุภาพบุรุษเข้าได้เท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะมาเที่ยววัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ ก็อยู่ที่ในตัวเมืองน่านนะคะ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ อ่า สิบกิโลค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ถนนสวยมากค่ะ ถ้ามีเวลาก็ลองแวะไปเที่ยวเมืองน่านกันได้นะคะ ที่นั่นสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ